สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางจากสมุทรปราการไปขอนแก่นหนึ่งวันนะคะ ไปไปเทศกาลปีใหม่นะ ของเต็มรถเลยนะ เดี๋ยวในระหว่างทางก็ถ้ามีที่เที่ยวตรงไหน จะแวะพาเพื่อนๆดูไหม โอเคนะเนี่ยของเต็มเลย ไปขอนแก่นวันนี้จากสมุทรปราการไปหนึ่ง อี พี นะคะวันนี้ไปลุยกันเลยค่ะ หลังจากเราขับรถมาได้พักใหญ่ๆ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองครึ่งแฮะ เติมพลังกันก่อนนะ <laughs> กิน เค เอฟ ซี นะตอนนี้ก็อยู่กำลังจะเข้าโคราช เราออกมาประมาณสิบเอ็ดโมงนะ บ่ายสองครึ่งขับรถกันมายาวๆเลยนะแวะปั๊มปตทนะ เติมพลังกันก่อน หามาตลอดทางเลยใช่ไหม เค เอฟ ซี นะ <laughs> ก็มันจะมีเป็นบางปั๊มเท่านั้นนะของ เค เอฟ ซี ไม่ได้แวะเที่ยวไหนเลยไร่สตรอเบอรี่เต็มเลยใช่ไหมตอนเราผ่านมาแถวแถว แถวแถวไหนฟาร์มฟาร์มโชคชัยตอนนี้เราเลยมาเรียบร้อยละเดี๋ยวเติมพลังกันหน่อยแล้วก็เดินทางกันต่อนะ อ่ะอิ่มท้องแล้ว เดินทางต่อ ลุย ขอนแก่น